โอ้ เป๊ะ
อ่าโอเคครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Heavy Duty Center เมืองทองธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเครื่องมืองานสวนอีกตัวหนึ่งที่ อ่า ผมว่าคนรู้จักน้อย แต่ว่าความจริงอ่ะ มัน
ดีนะ
มันดี
ดี
มัน มันเจ๋งเลยแหละคือ
แต่งไม้แต่งพุ่ม
คือเดิมทีอ่ะ เวลาที่เราจะตัดสวนหรือแต่งพุ่มอ่ะครับ เราจะใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เป็น เครื่องมือแต่งพุ่มแบบยาว แต่ตัวนี้เรามีแบบแนว ระนาบกับพื้น ตัวนี้อ่ารหัส m สิบแปด CHT ครับผม เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราลองใช้เลย อันนี้เราใช้ แบตเตอรี่ M m สิบแปด สิบสอง แอมป์นะครับ แบตเตอรี่เต็ม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแนะ
วิธีใช้ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวมาตรงนี้หน่อย พี่หมูขยับมาหน่อย
อืมวิธีใช้
อันนี้วิทยากรของเราในวันนี้ครับหนูลองยา
อืม ไม่รู้ว่าโดน
อ่ะ วิธีตอนแรกต้องปลดตรงไหนก่อน อันนี้ถ้าเรากดเรากดไม่ได้ ให้ปลด safety ตัวที่หนึ่งกด
ตัวที่หนึ่งปุ๊บกดที่หนึ่ง
กดข้างบนลงอ่ะแล้วก็กดค้าง
กดข้างบนเราแอบตัวที่หนึ่งนะ
แล้วก็จะมีตัวนี้
อ่า ยังไม่ทำงาน อืมตัวนี้
อ่านี้ยังไม่ทำงานนะครับจนกว่าเราจะบีบตรงนี้
อืม
อ่า พอบีบตรงนี้ถึงจะทำงานก็คือมันมี safety สอง step จะสังเกตว่าตัวเนี้ยกดนิ้วกดค้างไว้เลย
กดค้างเลย
อ่ะ กดค้าง อ่า แล้วลองปล่อย อ่า บีบ อ่า โอเค ก็ทำงานได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปลองตัดกัน เดี๋ยวเรา ลอง ตัดผม ตัดผมพี่ปี
ตัดผมให้ปีด้วยปี
ปี ตัดผม
ตัดผมมึงเนี่ยมากูฝีมือมาเฮ้ยเชื่อมือดิ
<laughs> ตัดเปียมันอ่ะ <laughs> อันนี้
ตัดผมข้างหลังอ่ะปึ๊ดเยอะ ตัดพื้นได้เก้า
อันนี้เป็นงานแรกก่อนงานตัดแต่งพุ่ม เอาเอาตรงนู้นดีกว่าที่มันชี้ๆโดดๆเดๆอันนี้เราตัดของด้านหน้าเมืองทองนะแต่งฟรี อ่า
เนี่ย
อ่า เดี๋ยวพี่สมมติว่า สมมติว่าเราจะปาดข้างบนให้มันเขาเรียกว่าไงเรียบเสมอกันอะ ปาดข้างบนให้มันเรียบเสมอกัน แล้วก็เดินปาดเลย
ต้องเกี่ยวออกไง
อ่า อ่า พี่ตัดของเขาให้สวยๆนะพี่
รับรอง
โอเค นี่ก็จะแนวตัดแต่งพุ่ม อันนี้โดนอันนี้ คราวนี้ก็ต่อไปเป็นเขาเรียกไง
รับรอง
วัชพืช วัชพืช เอาตรงรกๆ เอาตรงรกๆ เอาไปข้างหน้าดีกว่าพี่ ไปตรงนู้นตรงนู้น จะได้เห็นชัดๆ มัน มันแต่งพุ่มง่ายมากเลยด้วย ก็อย่างอันเนี้ยมันเกินขึ้นมาใช่ไหม เราจะปาดเสมอไปกับขอบถนน ระวังชนปูนนะพี่ อ่ะ พี่พี่นั่งนั่งแล้วกวาดเป็นวงนึกออกว่า เออ ได้ไหม ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้คือ เออ มันก็ออกหมดเลยนะ เนี่ยลองลองปาดดิพี่ ช้าๆ <laughs> เร็วไป ได้ไหม เออ มันก็ปาดเรียบเลยนะ ก็จะเป็น อันนี้มันจะเป็นแบบว่า
ตัดหญ้านะ
ตัดวัชพืช แต่จริงๆอ่ะเขาเอาไว้ทำแบบโน้น
ไว้แต่ง
น่ะ อย่างอันเนี้ยมันเป็นทรงผมรกๆ พี่ตัดสวยๆนะ ของเขานะ ตัดให้มันเป็นทรงกลมอ่ะ เออแล้ว
ตัดลูกช้างลูกช้าง
แล้วแล้วก็ข้างบน ข้างบนที่เป็นที่มันโดดๆอ่ะ
แล้วลูกช้างเลย
เออว่ะ มันก็ดีนะ เออ ก็ง่ายดี โอเค เออ ก็เปรียบเทียบ before after นะ ว่ามันแบบว่ามันก็ง่ายไปเลยนะ กลมเลยว่ะ เดี๋ยวบอกเมืองทองไม่ต้องจ้างคนทำสวนแล้วจ้างพี่หมู <laughs> ก็ใครที่รับงานตัดแต่งสวนนะครับ เหมาะ เหมาะมากเครื่องเนี้ย เนี่ยพอละ กลมเลย เออ กลมเลยว่ะ <laughs> อย่างนี้จะตัดเป็นรูปอะไรก็ง่ายแล้วนะ เออ อ่า ประมาณนี้
ปี เอาผมมา
<laughs> เอาไหม <laughs> ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูแบบวัชพืชมั่ง วัชพืชแบบแข็งๆ อันนี้มันเป็นวัชพืชแบบเป็นหญ้าธรรมดา แล้วก็อันนี้เป็นงาน ตัดแต่งพุ่มก็จะสังเกตว่าเนียนเลยเห็นไหม กลมป๊อก
ข้างหน้าข้างหลังโถ
<laughs> ก็ใช้เวลาแป๊บเดียว
เดียว
ความจริงอ่ะ ที่เขา เวลาเวลาที่เขาจ้างงานนะครับ จ้างงานที่เป็นหมู่บ้านเนี่ย อันนี้จ้างเป็นพันนะ จ้างมาตัดแต่งอย่างเงี้ย ก็คือเป็นพัน ถ้าใครเคยจ้างก็น่าจะรู้ดี ทีนี้เดี๋ยวเรา ลองลองเอาเอาแบบ ต้นแข็งๆเลยได้ไหมพี่ เดี๋ยวเอาต้นแข็งๆเลย เนี่ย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  เอาต้นแข็งๆอ่ะ อย่างเงี้ยมันชี้โดดชี้เด่อย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องลงไปนะพี่ <laughs> เออ ก็ง่ายดีนะ ก็เรียกว่า work เลยอ่ะ ระวังหินอย่างเดียวเท่านั้นแหละ อันนี้ผมลองให้ตัดเฉยๆนะว่าแบบว่าต้นใหญ่ๆแข็งๆเราก็ตัดได้ ก็น่าจะโอเคนะ เหนื่อยเหนื่อยยัง
เดี๋ยวเลยล่ะ
เหนื่อย ก็โอเค ตัวนี้ รหัสนะครับ m18 CHT ราคา เก้าพันสามร้อยแปดสิบแปด บาท เมื่อกี้ อ่ะพี่ลองดูแบบที่เราตัดเล่นกันเมื่อกี้ลดมั้งไหม ลดมั้งไหม
ไม่ลดเลย
ยังเต็มสี่ขีดอยู่นะ ยังเต็มสี่ขีดอยู่
อืม
ก็
ไม่ยิง
ถือว่าจริงๆอ่ะแบตห้าแอมป์หรือแปดแอมป์มันก็จะเบากว่านี้ ก็สามารถ รับงานอ่าตัดแต่งหมู่บ้านจัดสรรได้แล้ว
น้ำหนักก็ไม่ไม่หนัก
น้ำหนักประมาณกี่โลพี่ปี
ประมาณสิบโล ไม่ถึง อาจจะไม่ถึงไม่ถึงสิบโล
สิบ ถึงเหรอสิบโลไม่น่าถึง
เจ็ดเจ็ดประมาณเจ็ดเหมือนเหมือนที่กูยกทุกวันอ่ะ
ประมาณรวมแบตเตอรี่อ่ะประมาณประมาณเจ็ดกิโล
ประมาณเจ็ดโล ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ใครสนใจทดลองสินค้าก็มีตัว demo หรือจะนัดไปลองสินค้าหน้างานก็ได้นะครับ เรามีตัว demo ให้ลองแล้วก็หรือมาลองที่ Milwaukee เอช ดี ซี เมืองทองธานีก็เป็นที่เดียวที่จำหน่ายแบรนด์ Milwaukee ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์เดียวเลย แล้วก็เนี่ยกำลัง
ที่เราตัดดีนะเฮ้ยมันตัดแต่งกิ่งดีมากเลย
กำลังคัด demo อยู่ก็คือสินค้า
ไอ้พวกตัดไอ้พวกช้างอะไรพวกเนี้ย
อยากลองสินค้าตัวไหนก็
เอาไปไหน
มีให้ demo สำหรับหน้างานทุกตัวเลยนี่ กำลังกำลังเตรียมสินค้าสำหรับ demo หน้างานก็สามารถออกบูธงานบริษัทงานโชว์ได้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางแอดมินเลย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สาม หรือ มาทดลองก็ที่ หน้างานเลยนี่ อยู่เมืองทองธานี เป็นแบรนด์ Milwaukee ชัดเจน ตรงนู้นก็เป็นศูนย์พระเครื่องเมืองทองเห็นไหม ศูนย์พระเครื่องเมืองทองแล้วก็ที่จอดรถของเราก็ทางนี้ Milwaukee เมืองทอง ก็ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ เดี๋ยวจะมี demo ใหม่ๆ เครื่องใหม่ๆ มาให้ เราดูกันเรื่อยๆ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ